ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เสียงเกษมโซล่าเซลล์นะฮะเรามาทำการติดตั้งนะฮะพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะกันที่จังหวัดสุโขทัยนะครับผมอำเภอศรีสัชนาลัยนะฮะวันนี้เรามาติดระบบของประปาหมู่บ้านนะครับผมนะเป็นระบบประปาหมู่บ้านที่เรียกได้ว่าจะใช้ไฟฟ้ากับ solarcell เนี่ยผสมผสานกันนะฮะเป็นระบบใหม่ล่าสุดเลยนะระบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู location รอบๆนะฮะอันนี้เป็นใช้ปั๊มสองตัวนะฮะจะเป็นปั๊มหอยโข่งกับปั๊ม submerse นะฮะดังนั้นเราจึงใช้แผงนะฮะยี่สิบแผ่นนะฮะครับผมนี่เป็นหอสูงเลยใช้ปั๊มหอยโข่งส่งนะฮะแล้วก็เป็น submerse จากข้างล่างนะฮะอ่าเดี๋ยวจะมีวิดีโอตัดไปที่ข้างล่างนะฮะว่าเป็นปั๊มนั้นแรงขนาดไหนนะครับผมอ่าอยู่ที่แผงกันนะฮะอันนี้เป็นแผงขนาดยี่สิบแผ่น นะครับผม นะฮะครับผมนะอันนี้นะฮะเรามาติดตั้งโดยนะฮะเสียงเกษมโซล่าเซลล์นะครับผมนะเดี๋ยวเราจะพามาดู ข้างในนะฮะ นี่ก็เป็นระบบที่เรียกได้ว่า อ่าจะลดค่าไฟในหมู่บ้านเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยครึ่งนึงเลยนะแต่ถ้าแดดดีๆเนี่ยอาจจะลดได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวจะไปดูความอัจฉริยะของตัวแปลงกันนะครับผม ขออนุญาต อ่าตัวนี้นะฮะอันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ คุณสมบัติพิเศษก็คือจะสามารถที่จะ sync ไฟระหว่าง solarcell กับไฟฟ้าเนี่ยเข้าหากันโดยอัตโนมัตินะฮะไงดูนะตอนนี้นะฮะดูที่หน้าจอนะฮะทำมาที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะฮะจะเป็น solarcell pure ๆเลยนะฮะตัวนี้ นะฮะเป็น hybrid on นะฮะก็คือ solarcell pure ๆเลยนะฮะผมจะเปิดมาดูที่ตัว control นะครับผมจะเปิดเป็น solarcell เข้าไปนะฮะปึ๊บ ดูที่นี่ฮะเห็นไหมฮะ เมื่อกี้ solarcell เป็นศูนย์ครับตอนนี้ solarcell ขึ้นมาที่ห้าร้อยวัตต์แล้วนะฮะ เอ ซี ก็เปลี่ยนไปที่อ่าเมื่อกี้กินอยู่เต็มๆอ่าที่พันพันสองร้อยวัตต์ก็จะหายไปแล้วเห็นไหมฮะ จะมากินที่ solarcell อย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม นะดังนั้นคือความอัจฉริยะของอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่ที่จะใช้กับประปาหมู่บ้านเรียกได้ว่าใช้ไฟได้อย่างอ่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะฮะตัวนี้ที่จะไม่ต้องพึ่งพาไฟฟ้านะครับผม แน่นะฮะปั๊มก็ยังทำงานในปกตินะฮะ ตัวแปลงนี้นะครับผมแน่ตอนนี้เป็น hybrid off แล้วก็คือจะใช้ solarcell ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมนี่ยิ่งช่วงแดดอ่อนๆนะฮะก็ยังทำงานนะครับผมนะฮะนะนี่แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะเราจะมีระบบนะฮะการ surge ให้นะฮะระบบ ดี ซี Fuse ให้นะฮะเหมือนเดิมนะฮะเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับผม นะครับนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่สนใจนะฮะระบบ แสง solarcell นะฮะไม่ว่าจะใช้กับประปาหมู่บ้านหรือระบบสูบน้ำทั่วไปก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะฮะ ร้านเสียงเกษมโซล่าเซลล์นะครับผมเราออกแบบโดยทีมงานวิศวกรไฟฟ้านะฮะดังนั้นเรื่องความปลอดภัยและเรื่องการใช้งานนี่มาที่หนึ่งเลยครับผมครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามชมครับผมครับสวัสดีครับ
กี่นาทีเนี่ยห้านาที
อ่าแล้วครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของนะฮะปั๊มบาดาลนะฮะที่ใช้ดันขึ้นแท้งประปาที่อยู่ข้างบนนู่นนะฮะสูงมากๆเลยนะฮะผมนะตัวนี้ก็ใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะฮะพลังงานแสงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะนะน้ำก็เรียกได้ว่าพุ่งเหมือนไฟฟ้าปกตินะฮะตัวนี้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะตัวนี้นะฮะ นะครับเป็นปั๊มขนาดสองแรงม้านะฮะแต่ว่าน้ำนั้นแรงมากๆเลยนะฮะตัวนี้ ครับผมนะครับก็ต่อไปนี้เดี๋ยวชาวบ้านศรีสัตว์เดี๋ยวจะได้ใช้น้ำฟรีกัน นะ <laughs> ครับผมนะนะครับกับเสียงเกษมโซลาร์เซลล์นะครับผมนะอันนี้เป็นจุดข้างล่างเนาะนะฮะน้ำก็แรงใช้ได้เลยนะฮะนี่ แรงมากๆนะครับ โอเคนะครับผมไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของข้างบนต่อกันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างครับผมครับสวัสดีครับผม